ไม่พอเท่านั้นนะครับที่สนามเนี่ยผมเองก็ได้ยินว่ามีเสียงโห่จากแฟนๆเหมือนกันนะครับเชื่อว่าคนที่ดูถ่ายทอดสดก็น่าจะได้ยินเช่นเดียวกับผมนะครับซึ่งถ้าลองชนะแบบฝืดๆดีนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับโดนคอมเมนต์อีกโดยฝ่ายบริหารของทีมเนี่ยได้มีการประชุมพูดคุยโดยมองว่าต้นเหตุมาจากความไม่เป็นธรรมของการตัดสินนะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสามประเด็นเลยนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกม Shopee Cup กันหน่อยนะฮะเป็นเกมนัดที่สองนะครับ ก็เป็น บี จี นะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสวายเรียง เอฟ ซี ทีมจากกัมพูชาไปแบบหวุดหวิดเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ ก็ได้ประตูจากรานิวซานตาน่ากับมุ้ยธีรศิลป์นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะใครได้นั่งดูเกมนี้บ้างนะครับก็มีถ่ายทอดสดผ่าน บี จี Channel YouTube นะครับโอ้โหปรากฏว่ามีคอมเมนต์วิจารณ์ทั้งเกมเลยนะคุณผู้ชมฮะ เพราะต้องบอกว่าเกมนี้เองสวายเรียงเนี่ยมาดีมากๆเลยนะครับบอลมีทรงด้วยนะครับคือครองบอลเหนือกว่าหน่อยๆด้วยนะครับ เพียงแค่ว่ามาตรฐานการเข้าทำเนี่ยมันสู้ บี จี ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ บี จี เนี่ยได้เรื่องของความเฉียบขาดนะครับยิงเปรี้ยงสองเปรี้ยงก็ได้เลยนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยรูปเกมของ บี จี ยุบๆไปเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็มาโดนตีเสมอนะครับแต่ยังดีที่มาได้ลูกขึ้นนำ สองหนึ่ง เร็วนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะแย่เลยนะครับ สิบนาทีสุดท้ายนี่รับเต็มตัวนะครับปล่อยให้สวายเรียงบุกซะอย่างนั้นนะครับคนดูทาง YouTube เนี่ยบ่นกันยับนะครับ ไม่พอเท่านั้นนะครับที่สนามเนี่ยผมเองก็ได้ยินว่ามีเสียงโห่จากแฟนๆเหมือนกันนะครับเชื่อว่าคนที่ดูถ่ายทอดสดก็น่าจะได้ยินเช่นเดียวกับผมนะครับคนพากย์ก็บอกเหมือนกันนะครับ <laughs> บอกว่า ให้ บี จี บุกหน่อยแต่เขาเองก็เล่นดึงเวลานะครับเพื่อที่จะเอาสกอร์นี้นะครับโดยเฉพาะช่วงจังหวะที่รานิวกระชากบอลไปทางริมเส้นปรากฏว่าส่งคืนกลับหลังมาซะอย่างนั้นเลยเพื่อที่จะเผาเวลาทิ้งนะครับแฟนๆก็ไม่ชอบใจในจังหวะนี้มากนะครับแบบว่าอยากจะให้ยิงเยอะๆบุกอีกอะไรประมาณนี้นะครับเล่นให้มีทรงกว่านี้นะครับผมเองก็แปลกใจเหมือนกันนะฮะว่าไม่รู้ทำไมมันเฉื่อยไปเฉยเลยนะครับยังดีนะฮะที่อย่างที่บอกไปนะครับมาตรฐานของทีมจากกัมพูชาเองเขาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเผลอๆอาจจะโดนเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดไปในเกมนี้นะครับสามแต้มแต่ไม่ถูกใจแฟนฟุตบอลนะครับก็เอาเป็นว่าชนะแบบไม่สวยนะครับในเกมนี้แต่ถ้าแพ้เนี่ยแล้วก็อาจจะเละกว่านี้แน่ๆนะครับสำหรับ บี จี แล้วก็โค้ชเทกุนะครับก็เป็นว่าเอาตัวรอดไปในนัดนี้นะครับแต่ต้องติดตามกันต่อว่ามันจะวนลูปหรือเปล่าสำหรับผลงานของโค้ชเทกุที่ก็โดนจับจ้องอยู่นะครับ <laughs> บี จี ก็ได้สามคะแนนในเกม Shopee Cup ก็ประเดิมปลดล็อกได้นะครับหลังจากที่เกมแรกเนี่ยไปเสมอกับทีมอินโดนีเซียมานะครับนั่นคือเบื้องหลังของ บี จี นะครับไปกันต่อที่บุรีรัมย์กันบ้างนะครับมีบอล ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับน้องๆช้างศึกของเรานะครับลงเตะนัดแรกเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ เกมนี้ก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องๆช้างศึกนะครับเจอกับอาเซียนด้วยกันเราเองก็กินไม่ยากอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าไม่ใช่เวียดนามอินโดมาเลนี่ก็เราเองก็ งานไม่หนักนะครับกดไปห้าเม็ดนะครับห้าประตูต่อศูนย์นะครับปิดเกมได้หลายครึ่งแรกเลยนะครับสี่ห้าทีแรกก็ยิงไปสี่ลูกแล้วนะครับ โดยเคเลนธนาดอนไรอันนี่ก็ทำแฮตทริกได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าลองชนะแบบฝืดๆดีนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับโดนคอมเมนต์อีกเพราะว่าชุดนี้เองก็เก็บตัวเยอะเก็บตัวนานด้วยนะครับแถมก็โดนจ้องๆอยู่นะครับเพราะว่า มีเยาวชนจากบุรีรัมย์นี่ติดมายกทีมเลยนะครับก็ ก็เนื่องมาจากบุรีรัมย์เขาได้รับหน้าที่ดูแลชุดนี้อยู่นะครับดูทรงและน่าจะวัดแชมป์กลุ่มกับอิรักแน่นอนนะครับซึ่งจะดวลกันนัดสุดท้ายนะครับซึ่งปรากฏว่าอิรักก็ถล่มโหดนะครับยิงไม่เลี้ยงนะครับเอาชนะบรูไนไปสิบห้าประตูต่อศูนย์นะครับก็กะว่าโยนความกดดันให้เรานะครับเพื่อที่จะยิงคู่แข่งให้เยอะเหมือนพวกเขานะครับเพราะว่าถ้าเจอกับเราก็อาจจะได้เปรียบนะครับในเรื่องของผลต่างประตูได้เสียนะครับโดยนัดหน้าเราจะเจอกับบรูไนนะครับนะฮะในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเวลาทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดที่ เอ เอส นะครับก็ต้องให้น้องๆยิงให้เยอะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับช้างศึกของเรากันต่อนะครับสำหรับการหาตั๋วไปเล่นแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะไปสองประเด็นแล้วไปที่ประเด็นสุดท้ายกันหน่อยนะครับเป็นเรื่องวุ่นวายในไทยลีกสองนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องขึ้นมานะครับบันเทิงบอลไทยจริงๆนะครับเมื่อทางอยุธยายูไนเต็ดนะครับเตรียมร่างหนังสือยุบทีมนะครับแล้วก็ถอนทีมออกจากการแข่งขันไทยลีกสองซะอย่างนั้นนะครับหลังจากที่มีประเด็นความไม่เป็นธรรมจากการลงโทษของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับสาเหตุมาจากก่อนหน้านี้ทีมถูกลงโทษปรับเงิน สองหมื่น บาทนะครับจากกรณีกองเชียร์ตะโกนด่าทอในเกมกับชลบุรี เอฟ ซี เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากสมาคมสั่งลงโทษไปฝั่งแฟนบอลเองก็ได้มีการระดมทุนนะครับเพื่อที่จะมาจ่ายค่าปรับให้ทีมนะครับเพื่อช่วยเหลือสโมสรอีกหนึ่งทางนะครับโดยฝ่ายบริหารของทีมเนี่ยได้มีการประชุมพูดคุยโดยมองว่าต้นเหตุมาจากความไม่เป็นธรรมของการตัดสินนะ ทำให้มีการตะโกนคำหยาบไปแบบนั้นนะซึ่งก็ส่งผลต่อขวัญกำลังใจนะครับของฝ่ายบริหารของทีมแล้วก็ตัดสินใจที่จะยุบทีมในที่สุดนะครับ เออก็แปลกดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะเอาแหละนะครับเรื่องของตะโกนด่าๆจากแฟนฟุตบอลเนี่ยมันเอาจริงๆมันก็ด่ากันทุกทีมนะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับเพียงแค่ว่าจะโดนเขียนรายงานหรือเปล่านะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับระยะหลังเองสมาคมก็หยุมหยิมกับเรื่องจริยธรรมในสนามฟุตบอลอย่างมากเลยนะครับเช่นกรณีอย่างโค้ชวิจารณ์ผู้ตัดสินนี้ก็โดนปรับเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็พูดถึงอยุธยาครับก็ถือว่าน้อยใจเกินเหตุไปนะครับแม้ว่าเอาละฮะส่วนหนึ่งก็น่าเห็นใจที่พวกเขาเอง ก็คงจะมองว่านะครับมันเป็นการลงโทษที่ไม่ เป็นมาตรฐานเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับทุกสนามมันก็มีคนตะโกนด่านั่นแหละนะฮะ เพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้สมาคมไม่ยอมปรับนะครับซึ่งก็ทำให้มองดูแล้วมาตรฐานมันไม่มีนะครับก็ว่ากันไปนะฮะขอให้ไม่เกิดขึ้นนะเรื่องนี้นะครับขอให้ทางฝ่ายบริหารหาทางออกได้นะครับคงจะไม่ให้ตัดสินใจยุบทีมหรอกนะครับนะฮะเดี๋ยวลีกมันจะปั่นป่วนเอานะครับเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มต้นซีซั่นกันเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะฮะก็รอดูแล้วกันนะว่าจะมีการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้อย่างไรนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากการอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ